ฝนตกไปหาเก็บมะม่วงโลดนะ นางเอ้ยฝนตกฝนล่มเนี่ยไปหาคูมาตรงเด้อหม่องไหนมันหอกมันหัว มันปอกมันเปียกเครื่องของหันไปเก็บมาฝนตกจังน่ะสิได้ซักอีก มึงสิมาหานางจังสีมึงไปหาเอาสังกะสีไปตรงไปอูหันตรงอ่ะฝนฟ้าไปกิน อีน่ากูบอกมึงหลายเทื่อเนี่ยฝนฟ้าล่มมึงจะลินตัวละศอกละซักไอ้นี่จะเป็นบ่ฟังขอฟังความมึงบ่อยากตรงอยากตายบ่ จะเป็นหึงเป็นหึงจะเป็นหยาบมึงมีสมาบอกหยาบบอกตาแท้ฝนฟ้าห้องเลือกแม่มาแม่มามึงเคยมัวอยากมึงสิเศร้าดินแล้วเศร้ารถโทรศัพท์หัน
ข่อยสิลินอยู่ใส่ขอปิดโหมดเครื่องบินฟังเพลงมันสิเป็นอีสังนะปิดโหมดเครื่องบินเลย
มึงนี่แล้วจะเป็นอยากยมอยากตายยังเนาะ มึงสิเศร้าและเศร้ามึงบอกต้องมาเถียงกู
อีสังเนาะแม่เนาะขายมันสิตายมันก็ตายเนี่ยขายมันบ่ตายมันก็บ่ตายเนี่ย แท้กากระฝากระฝุ่นจะเป็นอีสัง จะเป็นพี่ลึกพี่โล
พูดมึงออกไปนั่งดินอยู่ทงหน้าคุณถ้ามันพาลงมามันเลยตายตะมึงนะหันเบิดถอกเบิดกูอ่ะมันบอกว่าฟางคุณมึงออกไปดินนอกทงหน้าคุณให้มันพามึงตายคนเดียวมึง น่าเห็นบอกจะเป็นบอกพิษทับกูหามก่อน